เรื่องนี้ไปดูความน่ารักของนักเรียนวัยใสที่ทำหัวใจครูพอง
หนูเห็นเพื่อนมีความคิดว่าหนูไปจะถ่ายคลิปอัพลง TikTok ค่ะ
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงเด็กนักเรียนคนนี้เอาสัตว์เลี้ยงมาโรงเรียนด้วยอะไรอะนกหนูกระต่ายหรืออะไรฮะ ไม่ใช่ค่ะตุ๊กแก โอ้โห เอาตุ๊กแกมาโรงเรียนด้วยดูมีเกาคางเกาท้องโอ้โหผู้หญิงนี่ปกติเห็นแค่จิ้งจกก็วิ่งห่างไปเป็นกิโลแล้วครับไอ้นี่ตุ๊กแกนะยังจับเอามาเกาคางเกาท้องเล่นโอ้ยตายแล้วตายแล้วหนูไม่ได้ทำแค่นี้นะคะอะยังไงฮะ หนูรู้ว่าครูประจำชั้นหนูนะกลัวตุ๊กแกมากมากเลยเอาแล้วหนูจะทำอะไรฮะหนูจะละลายพฤติกรรมของครูให้ครูเลิกกลัวตุ๊กแกสักทีอุ้ยตายแล้วน้องนี่เจ้าตุ๊กแกไปแย่ครูโอ้โหเพื่อนๆนี่รอดูกันเต็มเลยเฮ้ยจะเป็นยังไงเนี่ยฮะเจอครูแล้วโอ้ครูรีบปิดประตูหนีเลยครับ หัวเราะกันใหญ่หัวเราะกันใหญ่ยังไม่พอยังไม่พออย่าเอาตุ๊กแกเกาะประตูหลอกครูอีกโอ้โหไม่น่าเชื่อเด็กผู้หญิงคนนี้ไม่กลัวตุ๊กแกแถมยังเอาตุ๊กแกไปแย่ครูอีกโอ้โหนักเรียนอย่างนี้ก็มีด้วย
อย่างนี้แล้วก็มีเสียด้วยโอ้พระช่วยมีด้วยจริงๆมีด้วยจริงๆมีด้วยจริงๆไม่รู้จะวิ่งหรือจะไปสิ่งฟ้องใคร
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
เพื่อนหนูจับตุ๊กแกไปแกล้งคุณครู
งานนี้คุณครูคงเลิกกลัวตุ๊กแกเปลี่ยนมากลัวลูกศิษย์แทน
ขอขอบคุณคุณณัฐิกาเลียนวงจังหวัดเพชรบูรณ์เรื่องจับตุ๊กแกแกล้งครู